ข้าราชการตำรวจเป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องทำงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขและบริการประชาชนเพื่อความสุขสงบของชุมชน การทำงานของข้าราชการตำรวจจึงต้องใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่นอกบ้านแม้ในยามค่ำคืน ขณะที่ต้องปล่อยครอบครัวให้อยู่ดูแลบ้าน ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญของข้าราชการตำรวจ โครงการเกษตรสันติราษฎร์ โครงการอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ตำรวจจึงเกิดขึ้นในปี 2548 ในรูปแบบของโครงการ 1 หมู่บ้าน 4 ผลิตภัณฑ์ โดยความร่วมมือระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ธนาคารทหารไทย เครือเจริญโภคภัณฑ์ และสถานีตำรวจภูธรอำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ครอบครัวของข้าราชการตำรวจได้อยู่บ้าน และช่วยเสริมสร้างความมั่นคงของครอบครัว ครอบครัวของข้าราชการตำรวจมีอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้และดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ข้าราชการตำรวจสามารถมีบ้านและที่ดินเป็นของตนเองได้ในอนาคต และสนับสนุนกิจกรรมความสัมพันธ์ในครอบครัวซึ่งเป็นสถาบันหลักของสังคม โครงการเกษตรสันติราษฎร์ โครงการอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ตำรวจ ตั้งอยู่บนพื้นที่ 230 ไร่ ในตำบลนาวังหิน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี สมาชิกร่วมโครงการคัดเลือกมาจากข้าราชการตำรวจของสถานีตำรวจภูธรอำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี จำนวน 31 นาย พื้นที่โครงการแยกออกเป็น2ส่วนหลักๆ คือ พื้นที่อยู่อาศัยประมาณ 50 ไร่ และพื้นที่ดำเนินธุรกิจเกษตรประมาณ 180 ไร่ การลงทุนในโครงการได้รับการสนับสนุนวงเงินกู้จากธนาคารทหารไทยรวม 56.30 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 8.5 ต่อปี ระยะเวลาชำระคืน 10 ปี โดยแยกออกเป็น การลงทุนด้านที่พักอาศัยและอาชีพเสริม วงเงินรวม 12.44 ล้านบาท สมาชิกแต่ละรายจะได้รับที่ดินเพื่ออยู่อาศัยรายละ 1.5 ไร่ พร้อมบ้านพัก2ชั้น พื้นที่ใช้สอยประมาณ 96 ตารางเมตร 1 หลัง และเล้าไก่ขนาด 4x6 เมตร 1 หลัง กู้ในนามสมาชิกแต่ละรายเฉลี่ยรายละ 41,300 บาท ชำระคืนเดือนละ 6,500 บาท การลงทุนส่วนที่ 2 วงเงินรวม 43.86 ล้านบาท เพื่อดำเนินธุรกิจเกษตร ประกอบด้วย ที่ดิน 97 ไร่ พร้อมโรงเรือนปลูกองุ่น ขนาด 9.2 คูณ 84 เมตร จำนวน 56 หลัง ที่ดิน 13 ไร่พร้อมบ่อเลี้ยงกบขนาด 4x6 เมตรจำนวน 168 บ่อ และที่ดิน 65 ไร่เพื่อดำเนินธุรกิจเลี้ยงสุกร กู้ในนามบริษัทเกษตรสันติราษฎร์จำกัดเฉลี่ยรายละ 1.40 ล้านบาทชำระคืนเดือนละ 20,200 บาท ด้านรายได้เครือเจริญโภคภัณฑ์ได้มอบหมายให้หน่วยธุรกิจต่างๆในเครือเข้าไปส่งเสริมด้านอาชีพและดำเนินกิจการธุรกิจเกษตรเพื่อสร้างรายได้เสริมเพิ่มขึ้นจากรายได้ประจำที่ได้รับจากการรับราชการตำรวจ ซึ่งในระยะ 10 ปีแรกจะเป็นรายได้หลักที่ใช้ชำระคืนเงินกู้ธนาคาร การส่งเสริมอาชีพในโครงการเกษตรสันติราษฎร์มีรูปแบบเป็นโครงการ 1 หมู่บ้าน 4 ผลิตภัณฑ์ ประกอบด้วย 3 อาชีพหลักและ 1 อาชีพเสริม ได้แก่ อาชีพปลูกองุ่น เครือเจริญโภคภัณฑ์เข้าไปดำเนินการปลูกองุ่นไร้เมล็ดในโรงเรือน สมาชิกแต่ละรายจะได้รับรายได้หลักเป็นค่าเช่าที่ดินพร้อมโรงเรือนประมาณเดือนละ 18,000 บาท อาชีพเพาะเลี้ยงกบ เครือเจริญโภคภัณฑ์เข้าไปดำเนินการเพาะเลี้ยงกบ สมาชิกแต่ละรายจะได้รับรายได้หลักเป็นค่าเช่าที่ดินพร้อมบ่อเลี้ยงกบประมาณเดือนละ 4,000 บาท อาชีพเลี้ยงสุกร เครือเจริญโภคภัณฑ์เข้าไปลงทุนก่อสร้างโรงเรือนและดำเนินธุรกิจเลี้ยงสุกร สมาชิกแต่ละรายจะได้รับรายได้หลักเป็นค่าเช่าที่ดินประมาณเดือนละ 4,700 บาท และอาชีพเลี้ยงไก่พื้นเมือง สมาชิกแต่ละรายสามารถเลี้ยงไก่พื้นเมืองเป็นอาชีพเสริมได้ตามความชอบและเวลาที่เอื้ออำนวย ซึ่งเครือเจริญโภคภัณฑ์จะมอบพ่อและแม่ไก่พื้นเมืองพันธุ์ดีพร้อมลูกไก่ฝูงแรกจำนวน 10 ตัวให้ครอบครัวสมาชิกดูแลและจับกลับคืนเมื่อไก่โตได้ขนาด สมาชิกจะได้รับรายได้เสริมเป็นค่าจ้างเลี้ยงประมาณเดือนละ 3,000 บาท สมาชิกแต่ละรายมีรายได้จากกิจกรรมต่างๆรวมเดือนละประมาณ 29,700 บาท ซึ่งในระยะ 10 ปีแรกของโครงการจำนวนเงินดังกล่าวจะถูกกันไว้ชำระคืนเงินกู้ธนาคารเดือนละ 26,700 บาท โดยมีบริษัทเกษตรสันติราษฎร์จำกัดรับหน้าที่ดูแลจัดการและมีส่วนต่างของรายรับเหลืออยู่เดือนละประมาณ 3,000 บาทให้สมาชิกเป็นรายได้เสริมในครอบครัว ในอนาคตภายในระยะเวลา 10 ปี หรือประมาณปี 2559 เมื่อการชำระคืนเงินกู้ครบถ้วน สมาชิกแต่ละรายจะได้รับกรรมสิทธิ์ในที่ดิน มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง เป็นชีวิตที่มั่นคง มีรายรับเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 29,700 บาทในแต่ละเดือน ช่วยให้เศรษฐกิจในครัวเรือนมั่นคงและพอเพียง เกิดคุณภาพชีวิตที่ดี ครอบครัวได้อยู่ร่วมกัน บุตรหลานมีโอกาสทางการศึกษาที่สูงขึ้น ปัจจุบันข้าราชการตำรวจที่เข้าเป็นสมาชิกในโครงการเกษตรสันติราษฎร์มีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว โดยที่สมาชิกสามารถประกอบอาชีพอยู่กับบ้านได้ ที่สำคัญเป็นโอกาสอันดีที่แม่บ้านได้มีเวลาอยู่ดูแลครอบครัว สามารถเลี้ยงดูให้ความรักความอบอุ่น และอบรมบุตรหลานให้เติบโตเป็นคนดี เป็นพลเมืองที่ดีของชาติสืบไป